ฮัลโหล วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กัน เดี๋ยวผมจะพาไปเล่น แบบนี้เลย นะครับ เนี่ย แบบนี้คือ Dead Simulator X นะครับผม เออ Dead Simulator X ของปลอมนะ ไม่ใช่ของแท้นะ อืม ดูเลย ผมอะ เปิดได้บอสสปันจีบ๊อบด้วย อยากดูมันเลยว่าผมเปิดได้เยอะขนาดไหน ดูไหม ว่าคน ที่สุ่มได้เยอะที่สุดคือสปันจีบ๊อบอะว่า คือใคร มันไม่โหลดสักทีวะ โอเค สงสัยต้องให้ฝุ่นออก